จริงหรือเปล่าที่หูฟังเล่นเกมที่ราคาดีที่สุด และเป็นของคนไทยด้วย มีเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ เป็นไปได้ไหมได้ได้นี่
That sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat, keep it on repeat. Testify the motion.
นี่คือ iSuper กาแฟ ไม่ใช่ iSuper Evo Buds Gaming Edition iSuper เป็นแบรนด์ไทยนะครับ ต้องช่วยสนับสนุนกันนะ ตัวนี้อ่ะมันมีอะไรที่โดนใจผมเป็นนี่ครับ เปิดให้ดู นี่ Cyberpunk Design มันออกแบบโดย inspire จาก Cyberpunk ไม่ใช่ Cybermonk นะ Evo Buds Gaming Edition ของ iSuper Design Cyberpunk เฮ้ต่างผมสองข้างเป็นอย่างนี้ดูดิ inspire จาก RoboCop นะฮะตัวนี้ หุ่นยนต์สมัยก่อน เมื่อก่อนเคยออกมารุ่นหนึ่ง599 เป็นหูฟังสีขาวใช้ได้เลย หูฟัง gaming ข้อดีของมันก็คือต้อง low latency material ที่ใช้นะครับพูดจริงว่าดีเกินราคาแล้วกัน เปี้ยงเปิดปลาใส่มาปุ๊บชาร์จมีความโลกแห่งอนาคตด้วยนะครับ เหมือนยานแม่ เฮ้ย ดีไซน์ไม่แย่ว่ะ ดูด้วยก่อน ตกง่ายไหม หาแม่เหล็กก่อนหาแม่เหล็ก แม่เหล็กอยู่ตรงนี้ตรงกลางๆเนี่ยนะครับไมโครโฟนมี 4 ตัวนะครับ ไม่ใช่แค่ไว้เล่นเกมกับเพื่อนๆ ไว้เมาส์ไว้ขิงกันนะ ไว้คุยทำงานก็ได้ ก็ต้องโหลด iSuper Play มา add เข้าไปเลย iSuper Evo Buds Gaming Edition นะครับ ก็ connect เลยพวกนี้เลยนะครับ เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ มันก็จะมีไฟติดขึ้นมาเป็นเหมือน cyberpunk เลย นี่นะฮะเวลาใส่จะมีแสงอ่ะ ผมชอบนะเท่อะดูสิครับ และเสียงมันดีไหม test กันเลยดีกว่า
Give me that, give me that, give me that good reaction.
โอเค ฟังไปแล้วเนี่ย เบสไม่ได้กระหึ่มมาก เสียงกลางในกลางๆ คุณภาพของเสียงเนี่ย มันไม่ใช่ 8,000 9,000 ถ้า blind test เลยนะ ผมจะบอกตัวนี้ประมาณ 2-3,000 แต่คราวนี้ตอนเล่นเกมขึ้นมาล่ะ มันหน่วงไหมลองเล่นเกมดูนะครับ โอเค ไม่หน่วง กดยิงปงยิงปืนเนี่ยนะ ตึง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 โอเค ไม่หน่วง ความหน่วงไม่มีแต่คุณภาพเสียงเนี่ย มันออกแบบให้เป็น Gaming Edition ไง หูฟังทั่วไปเนี่ยครับที่ไม่มี game mode เล่นเกมหรือบางทีดูหนังเนี่ย เสียงมันไม่ sync กันไง แม่งไม่มีอรรถรสเลยนะครับ เสียงยิงปืนแล้วยิงปังปังปังไปเสียงมันไม่ match กันพอมันมี game mode มันก็ทำให้เราเล่นเกมแล้วดูหนังมีอรรถรสมากขึ้น คนที่เดินมาข้างหลังปุบปับปุบปับหรือยิง <laughs> ใครเดินมาใครขยับข้างๆมันรู้หมดไงไม่มีความ delay delay ต่ำมากคือความหน่วงต่ำถึง 45 millisecond ภาพและเสียงตอบสนองเหมือน real time เลยนะครับอย่างที่บอกว่าแม้เป็นหูฟัง gaming ที่ไม่เน้นคุณภาพเสียง ฟังเพลงได้ใช้ได้เลยล่ะใช้ได้เลย มันทำงานคู่กับแอป iSuper Play ด้วย สามารถช่วย boost effect เสียงใหม่ในเกมได้อยากจะปรับ EQ แล้วก็ไปปรับในแอปได้นะครับ ปุ่มก็อย่างที่บอก default touch double touch ก็ pause play ผมเซตไว้ขวามือนี่นะครับ กด 3 ทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิด game mode เสียงแบบเหนื่อยมากเลยอ่ะ พี่ไปพักก็ได้นะครับ ถ้าพี่ไม่อยากจะช่วยผมอ่ะ อีกทีนึง ปิด game mode และข้างนี้นะครับ 3 ครั้งก็เป็น voice assistant เดี๋ยวผมจะเซตว่าด้านนี้เร่งเสียงลดเสียงเร่งเสียงลดเสียง next track previous track game mode ทีเดียวติดก็ได้เซตได้เยอะมากตัวนี้มี driver ขนาด 10มิลลิเมตรนะ ก็เสียงได้ถือว่าเต็มอิ่มแหละ แต่เขาไม่ได้สุดของการเล่นเกมไงดีมากสำหรับราคานี้นะครับ อายุแบตเตอรี่นะครับก็ 32 ชั่วโมง เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าตัวนี้มันชาร์จไร้สายได้ด้วยนะครับ ราคานี้ไม่เคยเห็นเลยนะ ชาร์จผ่านสายก็ได้เป็น USB-C ข้างหลังนี่นะครับ ชาร์จเต็มภายใน 90 นาที ถ้าฟังเพลงทำอะไรทั่วไปนะครับ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าเล่นเกมนะได้ 6 ชั่วโมง เพราะมันจะเปิดโหมด low latency ไงกินแบตมากขึ้น มันมีชิปเซ็ตที่เรียกว่า PixArt Bluetooth 5.2 ครับ ชิปตัวนี้ทำให้เล่นเกมไม่หน่วงนะครับมอบความสมจริงเหมือนอยู่ในเกม เมื่อไหร่ที่หูฟังหน่วง ยิงไป ปัง ปังอย่างเงี้ยนะอันนี้ไม่มันเลยจบจบการไม่ต้องทำกันละ ไม่ต้องเล่นกันละ Evo Buds Gaming Edition ตัวนี้ของ iSuper เนี่ย เป็นหูฟัง Gaming ที่ราคาดีที่สุด 1,290 บาท ถือว่าถูกมากนะ ที่มี game mode แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจที่สำคัญเป็นของคนไทยด้วยที่อยากสนับสนุนกันนะฮะ ก็เลยมา ป้ายยาให้ทุกคนได้ลองไปใช้เล่นได้สำหรับราคานี้ตัวนี้เรียกได้ว่าไม่มีคู่แข่งดีกว่า iSuper Evo Buds Gaming Edition เป็นหูฟังที่ถ้าผมเป็นเด็กๆ ผมจะโคตรอิจฉาเลยว่าใครมีตัวเนี้ยเนอะแม่งสวยว่ะ ยังมีตัวใหม่ออกมานะครับ iSuper Evo Buds Plus เนี่ยนะฮะ มันมีคำว่า plus ขึ้นมาเนี่ย มันดีกว่ารุ่นเก่า คือมันสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปได้ แล้วก็ปรับ EQ อะไรได้ตามที่คุณชอบเลย ราคาก็ไม่ถึงพันนะครับ ราคาดีมาก